สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ เจอเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มานำเสนอนะคะ ในส่วนของรถเก๋งซีดานสุดหรูนะคะ รถระดับผู้บริหารนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน เท่านั้นพี่นะคะ เป็นรุ่นไหนเป็นไปไม่ได้นะคะ นอกจาก Toyota Corolla Altis นะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย และ พันแปดร้อย นะพี่นะ บอกเลยว่าได้ราคาที่สุดคุ้มมากๆ และที่สำคัญมามาให้พามาให้ครบสีเลยค่ะพี่นะคะ เดี๋ยวเริ่มจากคันแรกของเรากันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่น โลนะพี่นะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทค่ะพี่นะคะ ถัดค่ะพี่ อ่ะก่อนจะไปดูเป็นคันถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราย้อนมาดูคันนี้กันนิดนึงนะคะพี่ คันนี้เป็นตัว จี อาร์ Sport นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะพี่ เป็นเครื่อง พันแปดร้อย นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาตัวสปอร์ตอยู่นะคะ คันนี้จัดเลยเลยค่ะ จัดมาเลยค่ะพี่นะคะ แต่งสเกิร์ตอะไรให้รอบคันเลยพี่ คันนี้สวยงามมากนะคะ แล้วก็สีนี้ค่ะพี่ เป็นตัว เป็นสีนะคะ สีฟ้าครามค่ะพี่นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ เดี๋ยวพามาดูสีดำกันหน่อย สีดำคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ สีดำคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้สีสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ สำหรับสีบอลเทาคันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์ หกหมื่น โลค่ะพี่นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์ หกหมื่น โลเลยค่ะ แล้วก็สีขาวนะคะ คันนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์ แปดหมื่น โลนะคะ คันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนก็ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาจ้า แล้วก็คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะคะ สีขาวนะคะพี่ ได้สีสวยๆมาเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จะอีกจะเป็นอีกโฉมหน้าหนึ่งนะคะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะคะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะคะ คันนี้ขายแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ คันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเองค่ะลูกค้านะคะ และคันนี้นะคะ เป็นโฉมหน้าปี สองพันสิบแปด อีกแล้วนะคะ คันนี้ขายแค่ สี่แสนแปดพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน กว่า หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะพี่ หกพัน กว่าบาทนะ คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะพี่ ขายแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบแปด ขายแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองจ้านะคะ สำหรับอันติสนะพี่นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ จัดโปรโมชั่นให้นะคะ แค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับ อ่าโปรนะคะ ขับฟรียาวๆ เก้าสิบ วันนะคะ ท่านใดอยากจะดูคันไหนรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถบอกน้องเฟิร์นมาได้เลยนะจ๊ะนะคะ สำหรับโคโรล่าอัลติสนะพี่ตอนนี้มีให้เลือกเยอะมากนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยค่ะ ทุกคันสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ทุกคันสามารถฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ แล้วก็ย้ำให้นะคะสำหรับรถอัลติสของเรานะคะ ไม่ผ่านการติดแก๊สไม่ผ่านการทำแท็กซี่มาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ผ่านการทำติดแก๊สนะคะ ไม่ผ่านการทำแท็กซี่มาอย่างแน่นอนนะพี่นะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้สองสูงสุด สอง ปี สองหมื่น โลเลยพี่นะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุด สอง ปี สองหมื่น โลเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนน้ำไม่มีจมหนัก ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ รับประกันเลขไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หากตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยค่ะพี่นะคะ ท่านใดอยากจะดูรถอะไรรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ นอกจากอัลติสนะคะ สามารถทักมาหลังไมค์ได้เลยค่ะพี่ๆนะคะ หรือว่าโทรหาน้องเฟิร์นได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเฟิร์นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับใครอยากจะดูคันไหนรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ ฝากกดติดตามไว้นะคะ พี่ๆนะ อย่าลืมโทรมานะคะ รอรับสายอยู่นะคะ